ครับวันนี้พบกับโรจน์สวนสร้างธรรมกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำให้ จอบเนี่ยฮะจอบมันแน่นขึ้นนะฮะใส่ใส่ด้ามจอบนะฮะดูนะโยกโยกได้ไหม จอบมันโยกได้เนาะสาเหตุเพราะว่าลิ่มเนี่ยฮะ ลิ่มตัวด้านล่างเนี่ยเห็นไหมเห็นลิ่มไหมตัวด้านล่างนี่นะฮะ มันมันเกิดจากที่ตากแดดไว้นานแล้วไม้มันแห้ง พอไม้มันแห้งมันหดตัวนะฮะ เราก็จะมีวิธีการแก้ไขโดยการใช้นี่นี่ ยางในมาดูวิธีการทำเลยอ่ามา มาใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเลย นะครับก่อนอื่นเนี่ยนะฮะมีด ตีเอาตัวที่เป็นลิ่มออกก่อนนะตีลิ่มออกก่อน อ่าลิ่มออกง่ายเห็นไหม เนี่ยนะฮะ ลิ่มออกแล้วแยกร่างมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะใช้เนี่ยนะฮะตัวยางใน รถจักรยานยนต์หรือไม่มียางในใช้ผ้าก็ได้ ใครมีผ้าก็ได้มันยืดหยุ่นได้นะเอาที่มันยืดหยุ่นได้นะ ผมก็จะตัดนะฮะ ตัดด้วยมีดนี่แหละ ตัดนะฮะ นะครับ ตัดนะฮะผมก็ตัดแบ่งเข้ามาให้มันพอดีนะครับ วัด วัดตัดนะฮะ จะสวมลักษณะนี้นะผมจะสวมลักษณะนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะตัดให้มันพอดีนะฮะ สำหรับใครที่ อนาคตนะ อาจจะต้องไปทำเกษตรหรือ อาจจะต้องใช้จอบในการขุดแล้วมันหลวมนะฮะอยากจะแก้ไขด้วยตัวเองได้ ใส่เข้าไปนะสวมเข้าไปเนี่ยนะ มันจะโผล่นิดหน่อยเนี่ยเราค่อยตัดทีหลังได้ นี่มันก็จะหนาขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นลิ่มที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับใส่กลับที่เดิมนะครับ นะ เราก็ตอกเข้าไป มันจะแน่นขึ้นนะฮะเรานี่ไม้นะ รองสำหรับการลงน้ำหนักนะตอกเข้าไปนะครับหนึ่งสอง สาม สี่อ่า เห็นว่ามัน แน่นขึ้นเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมไม่โยกแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็ไม่โยกแล้วก็ใช้ได้แล้วอันนี้เราก็ตัดแต่งให้มันสวยงาม ตัดแต่งให้มันสวยงามได้ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสามารถขุดได้แล้ว นะขุดได้อย่างสบาย อ่านี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ